สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kikifreetime ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาเจอกับพี่กิ๊กกันอีกทีในเกม The Sims 4 นะคะ วันนี้นะคะสาระนิดนึงนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการทำมุมกล้องนะคะ ที่มีหลายๆคนถามเข้ามานะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้นะคะ วิธีการที่จะมาตั้งค่าในตัวของกล้องเนี่ย เราจะต้องเข้าไปที่ My Com นะคะ หรือว่า This PC ทีนี้พี่กิ๊กไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเซฟเกมไว้ที่ลงเกมอะค่ะ ไว้ที่ไดไหนเนาะ ของพี่กิ๊กเนี่ยจะลงไว้ที่ได C นะคะ แบบนี้ ทีนี้พอเข้าไปที่ได C แล้วนะคะ กดตามพี่กิ๊กนะ Program Files นะคะ x86 นะคะ จากนั้นเราเข้าไปที่ Origin Game ค่ะ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นไฟล์ The Sims 4 จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์เกมค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ bin นะคะ กดดับเบิลคลิก จากนั้นเข้าไปที่ Res นะคะ นี่ แล้วก็มันจะมีหลายอย่างให้เลือกเลย พี่กิ๊กจะเข้าไปที่ Video Camera นะคะ ดับเบิลคลิกนะคะ มันจะขึ้นเป็นไฟล์ของ Notepad ไว้นะคะ คือจริงๆมันมีวิธีการตั้งมุมกล้องได้หลากหลายมากๆเลย เดี๋ยวพี่กิ๊กขอทิ้งตัวอย่างไว้ให้ดูนะคะ นี่พี่กิ๊กก็จะได้มาจากช่องของคุณเจมส์นะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กขอลงเครดิตไว้ที่ description แล้วกันเนาะ แต่ว่าอันนี้คือพี่กิ๊กตั้งค่าเองนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่กิ๊กมากที่สุด ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ตรงด้านบนเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรนะคะ หลักๆมันจะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ตั้งตามพี่กิ๊กนะคะ FOV นะคะ 45.0 นะคะ รายการตัวนี้ 2.0 รายการตัวนี้ 150.0 นะคะ สำคัญก็คือตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้พี่กิ๊กก็จะตั้งเป็น linear แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็น 2.0 ทั้ง 3 ช็อตตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้สิพี่กิ๊กรู้สึกว่ามันเหมาะที่สุด พี่กิ๊กลองตั้งค่าตามคนอื่นแล้วมันกล้องมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ จากนั้นถ้าทุกคนเนี่ยแก้ไขตามที่พี่กิ๊กบอกตรงนี้นะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะ กดเซฟตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปิด นี่คือการตั้งค่ากล้องก่อน เพราะพี่กิ๊กไม่ตั้งได้ไหม เข้าไปได้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเวลาเราแพนอะมันจะมีความ smooth นิดนึง จากนั้นนะคะ เราเข้าไปที่ตัวเกมค่ะโอเคค่ะ เราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะคะ พี่กิ๊กจะสอนเป็น step แล้วกันนะ เมื่อกี้ พี่กิ๊กเข้ามาในตัวเกมแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า ตรงเนี้ยอันนี้เป็นบ้านของตัวซิมนะคะ เป็นบ้านตัวอย่าง แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงหิมะเนาะ พี่กิ๊กขออนุญาตเลือกมุมแป๊บหนึ่งนะคะ เราดูด้วยระยะสายตาเราว่ามุมไหนสวยเนี่ย เราก็เลือกเป็นเฟรมที่1นะคะ เฟรมที่เราอยากจะ present เนี่ยก็ให้มัน smooth มากยิ่งขึ้น พี่กิ๊กจับโฟกัสที่ท้องฟ้ายังได้เลย นะ เนี่ยจะเอามุมไหนก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีการดูนะคะ เลื่อนมุมกล้อง พี่กิ๊กทวนอีกรอบนึงนะคะ เข้าไปที่ด้านข้างนะคะ มันจะมีคำว่า Camera Control นะคะ มี The Sims 4 กับ The Sims 3 พี่กิ๊กขอเลือก The Sims 3 นะคะ จากนั้น มุมกล้องเวลาเราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ อันนี้คือเมาส์ของพี่กิ๊กนะคะ กดค้างไว้ปุ๊บ นี่กดค้างที่หน้าจอ เห็นไหม มันจะมีหน้าจอขึ้นแบบนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะคะ แต่เวลาเราจะเดินเกมนะคะ กด W ถอยหลัง เดินหน้า S ถอยหลัง A ไปซ้าย D ไปขวา เหมือนเกมเคาน์เตอร์นะคะ ใครเคยเล่นก็น่าจะเข้าใจนะว่าประมาณไหน แล้วก็ เราอยากให้มุมมันขึ้นลงนะคะ กด Q แล้วก็กด E กด Q แล้วก็กด E นะคะ ขึ้นลง ทีนี้ มุมนี้พี่กิ๊กรู้สึกว่ามันสวยดีนะคะ พี่กิ๊กจะใช้เป็นเฟรมที่1 กด Ctrl แล้วก็กด 5 ค่ะ อันนี้คือมุมกล้องที่1นะคะ แต่พี่กิ๊กอยากให้มันเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยสวยๆ เห็นแบบรูปปั้นนะคะ กด Ctrl 6 เป็นมุมกล้องที่2ค่ะ ทีนี้พี่จะถอยออกมานิดนึง นี่เฟรมหนึ่ง Ctrl แล้ว7นะคะ เป็นมุมกล้องที่3มันจะทำได้ถึง5มุมกล้องนะคะ พี่กิ๊กถอยนิดนึง เดี๋ยวนะ พี่กิ๊กหามุมก่อน หันมาทางนี้ก็ได้นะ นี่ก็สวยดี กด Ctrl 8เป็นมุมกล้องที่4นะคะ แล้วเราก็ซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้ ตรงข้างๆ กด Ctrl 9นะคะ กดเอื้อมไม่ถึงนะ กด Ctrl แล้วก็ใช้2มือแบบนี้ก็ได้ นะคะ เราจะได้ทั้งหมด5มุมกล้องแล้วนะ ทีนี้ตอนเราจะกดใช้นะคะ เราก็กดสตาร์ทที่เลข5กดค้างไว้ กล้องมันก็จะแพนไปที่มุมกล้องที่1นะคะ เห็นไหม มันจะเป็นมุมที่พี่กิ๊กเลือกฉากไว้ จากนั้นมุมกล้องที่2พี่กิ๊กกด6ค่ะ กดค้างไว้ก็ได้ มันก็จะช้า smooth ขึ้น เห็นไหม มันก็จะได้ช็อตที่2ช็อตที่3นะคะ กด7ค่ะ มันก็จะถอยออก กดค้างไว้ มันก็จะค่อยๆ smooth ไปอย่างช้าๆ กดอันที่8ไปมุมกล้องที่4 ทุกคนเห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดตรงที่ว่าพี่กิ๊ก pan มุมกล้องกว้างเกินไป กล้องมันเลยหันไปเร็ว อันนี้คือมุมกล้องที่ 4 ถ้าอยากให้มุมกล้องมัน smooth กว่านี้ก็คือปรับมุมกล้องเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเลื่อนไกลมาก บางทีพี่กิ๊กก็เลื่อนไกลมันก็จะไปเร็ว <laughs> อันนี้ก็มุมกล้องที่ 5 ค่ะ กดเลข 9 มันจะค่อยๆกลับมา อันนี้คือ หนึ่งครั้งต่อการทำมุมกล้องทำได้ถึง 5 มุมนะคะ อ่ะ เราได้เฟรมครั้งที่ 1 แล้วปุ๊บ สวยงามพระราม 8 เราจะไป present ตัวบ้านใน ตัวอย่างของเกมกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวบ้านเนี่ยพี่กิ๊กก็เลือก2สาวนี้มานะ โอเค พี่กิ๊กเริ่มใหม่นะคะ เรามาเริ่มจับที่ตัวบ้านกันบ้างนะคะ พี่กิ๊กจะ ทำให้ดูนะคะ กด Ctrl 5 นะคะ ตัวนี้พี่กิ๊กจะให้เป็นมุมกล้องที่ 1 นะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ เป็นมุมกล้องที่ 2 ทำไมต้องเลือกตามพี่กิ๊กหรือเปล่า ไม่นะคะ พี่กิ๊กแค่บอกว่าทุกคนมันจะมีมุมที่อยากจะ ให้ทุกคนได้ดูในใจอยู่แล้ว อันนี้มุมกล้องที่ 3 นะคะ กด Ctrl 7 เสยเข้าไป กด Ctrl 8 เป็นมุมกล้องที่ 4 นะคะ เข้าไปอีกนิดนึง อันนี้เป็นมุมกล้องที่ 5 นะคะ กด Ctrl 9 เอื้อมไม่ถึงใช้ 2 มือได้นะคะ <laughs> จากนั้นเราจะมาทดลองกันว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่พี่กิ๊กเลือกมุมกล้องแล้วนะคะ กดที่ 5 นี้ กดที่ 2 กดเลข 6 ค้างไว้อะค่ะ กดที่ 7 เป็นมุมกล้องที่ 3 กดที่ 8 เป็นมุมกล้องที่ 4 ที่ 9 เป็นมุมกล้องที่ 5ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปลองในตัวละครกันบ้างดีกว่าสำหรับคนที่ชอบทำแบบสตอรี่นะคะ เดี๋ยวพี่กีจะทำให้ดู สมมุติว่าอันนี้คือตัวซิม คือจริงๆอันนี้พี่กิ๊กก็ทำไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถือว่ามาแชร์แล้วกันเนาะ เราก็คิดในหัวว่า อ๋อ อันนี้เป็นห้องของเด็กสาวคนนึงนะคะ แล้วก็แพนกล้องไว้ตรงนี้ก็ได้ กด Ctrl 5 แล้วเราก็กดเข้าไปใกล้ๆนะคะ Ctrl 6 นะคะ อ๋อ ใกล้ๆแล้วผู้หญิงทำอะไร ผู้หญิงกำลังเล่นคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ กด Ctrl 7 นะคะ เป็นมุมกล้องที่ 3 ทีนี้เขาเล่นเกมอะไรไปใกล้ๆนะคะ Ctrl 8 อ๋อ เล่นเกมนี้อยู่นะคะ มุมกล้องที่ 5 สีหน้าของคนเล่นนะคะ อ่ะ เริ่มใหม่ อ้าว เมื่อกี้ผู้หญิงคนนี้ยังไม่มาเลยมาไง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรากดเลข 5 นะคะ มุมกล้องที่ 1 มุมกล้องที่ 2 แล้วก็แพนเข้าไปใกล้ๆ คนเล่นเกม มุมกล้องที่3เข้าไปใกล้กว่านี้ดูว่าเขากำลังทำอะไร อ๋อเขาเล่นเกมอยู่นะคะ มุมกล้องที่4อ๋อเขาเล่นเกมนี้ มุมกล้องที่5จับสีหน้าคนเล่นนะคะ อ๋อ เขากำลังคุยกันอยู่นะคะเรื่องเกม เห็นไหมว่า มันง่ายมาก <laughs> มันอาจจะยากนิดนึงตรงที่เราเลือกมุมกล้องนะคะว่ามุมกล้องในใจเราอ่ะจะเลือกเป็นอันไหน จริงๆแล้วถ้าทุกคนลองฝึกอะค่ะไม่ยากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ดูพี่กิ๊กทำให้ดูเป็นตัวอย่าง3รอบถูกไหม รอบแรกนะคะก็คือแผนที่พื้นที่บริเวณ ตรง บริเวณด้านนอกรอบๆนะคะพี่กิ๊กอยากให้ตัวไหนเป็นจุดเด่นพี่กิ๊กก็เลือกจุดนั้นนะคะเป็นจุดที่จะ present นั่นเองนะคะส่วน มุมกล้องที่2เนี่ยก็เป็นมุมบ้านตรงนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นบ้านตัวซิมที่ตัวซิมอยู่นะคะพี่กิ๊กก็เลยอยากจะแบบ present ให้นิดนึงว่าอ๋อ บ้านที่เขาอยู่อ่ะเป็นแบบนี้แล้วก็ มุมกล้อง ถัดมานะคะก็คือภายในตัวซิมนะคะแพนกล้องไปที่ตัวละคร ว่าตัวละครเนี่ยเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆถ้าเกิดคนที่เซียนแล้วอะค่ะก็สามารถทำเป็นสตอรี่ได้นะคะคนที่แบบชอบสร้างบ้านเช่าอะไรเงี้ยก็ใช้นี้เป็นตัวอย่างได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะหวังว่าจะได้รับความรู้จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในการเล่นมากขึ้นนะคะพี่กิ๊กไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะแต่ว่าถือว่าเป็นความรู้มาแชร์กันนะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆรักทุกคนมากๆค่ะบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีค่ะจุ๊บๆ